สวัสดีครับพบกับผมนะครับนายช่างต้น Channel อีกแล้วนะครับผม ไปทำงานกันนะครับวันนี้ เป็นไงบ้างครับ มีอะไรแปลกตาไหม ตัดผมใหม่นะครับ ผมสั้นครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปพบกับ รถแทรกเตอร์นะครับรถแทรกเตอร์ ไปดูดีกว่ารถแทรกเตอร์ รุ่นเนี้ยทำงานกันยังไงนะครับ ช่วงนี้เนาะไอ จะมีการนะครับ ปิดเนาะปิดแคมป์คนงานนะครับ ที่ภาคกลางเนาะอ่า คือปิดการทำงานนั่นแหละครับปิดเนื่องจากโควิดเนาะ แต่ว่า ก็จะมี คนจากภาคภาคกลางเนาะขึ้นมาที่ภูมิลำเนาบ้านเกิดนะครับฉะนั้นนะเวลาเราออกไปทำงาน เราก็ควรป้องกันตัวเองด้วยนะครับผมดูแลตัวเองนะครับ ใส่แมสใส่แมส แล้วก็เจลล้างมืออย่าให้ขาดนะครับ คุยกันเนี่ยยืนคุยกันเนี่ยก็เว้นระยะห่างนิดนึงนะครับอ่า ดูด้วยนะครับดูด้วย เพื่อนะครับดูแลตัวเองเนาะและคน รอบข้างนะครับอ่ารับผิดชอบต่อสังคมเนาะ ไปครับ ไปกันเลยดีกว่า นี่นะครับ MasseyFerguson นะครับห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ cab แอร์นะครับ Cabin นะครับ พระเอกของเรา เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยสองแรงม้านะครับผม วันนี้คัดท้ายแตกนะครับไถแบบไม่ท้ายคัดท้ายเลย ใช้บุกเบิกนะครับ เป็นไงครับเสียงเล้าๆกันเลย เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นสี่สูบนะครับ สี่พันสี่ร้อย ซีซี นะครับ turbocharger นะครับ ตัวนี้จะไม่มีอินเตอร์คูลเลอร์เนาะแต่ถ้าเป็น MasseyFerguson นะครับ หกเจ็ดหนึ่งสอง นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับ ตัวนั้นจะมีอินเตอร์คูลเลอร์เข้ามาด้วยนะครับผม อ่าเรารอกันไปเลยฝนกำลังจะตกแล้ว นี่นะครับ หนูแดงแรงฤทธิ์นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เย็นฉ่ำ สบายเลยนะครับผม นี่นะครับ งานก็ต้องทำ เงินก็ต้องหา ฝนก็กำลังตกนะครับ ไถเสร็จก็ปรับนะครับ ปรับที่นะครับ ให้เสมอนะครับ ตัวนี้เป็นพื้นที่ปลูกอ้อยนะครับ นี่นะครับ อุ้มดินได้นะครับ เต็มใบเลยนะครับผม เอาหมด นี่นะครับรีวิวบนรถนะครับอ่า เนี่ย รถมี ม่านบังแดดด้วย นี่ครับ อ่าไม่รู้เลย นี่ครับมีวิทยุนะครับ วิทยุลำโพง มีพัดลมน้อยด้วยครับพัดลมน้อยสองตัว ว้าว control เป็น ครับผมเป็นระบบไฟฟ้านะครับ อันนี้ เป็นทางหลังนะครับ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ พี ที โอ Power Take Off นะครับ เพลาอำนวยความสะดวกนั่นเอง มี แบบ หยุดหมุนช้าด้วยนะครับผมอ่ามันจะไม่หยุดหมุนโดยทันทีนะครับมันจะสโลว์ลงนะครับผม ขับเคลื่อนสี่ล้อ ดิฟล็อกนะครับ อันนี้ port อุปกรณ์เสริมนะครับ ไฮดรอลิกเสริมสอง port นะครับ อันนี้ ถ้าเราล็อกล็อกดาวไปแล้วนะครับ กดเอาเลยครับ กดขึ้นกดลงได้นะครับ เนี่ยปรับหางอยู่ตรงนี้เลยครับ ลึกต่ำสูงลงช้าขึ้นช้าลงไวเนาะ นี่นะครับ Massey Ferguson นี่นะครับเห็นไหมเอ่ย มาตรวัดนะครับ อ่าถ้าผมลุกจากเบาะดังทันทีนะครับ มันมีเซ็นเซอร์นะครับ ปรับระดับน้ำหนัก นะครับ ตามคนนั่งเนาะ มีแต่ลำหน่อย นี่นะครับ อยู่ในรถก็จะประมาณนี้เนาะอ่า เป็นตัว Cabin นะครับ cab แอร์ อ่า ลูกค้าติดตั้งเครื่องเสียงเพิ่มนะครับผม อ่า นี่นะครับ เครื่องเสียงลำโพง เนาะ อ่า เนี่ยประมาณนี้แอร์เย็นสบายเลยครับผม อ่า นี่ครับ วันนี้ทำงานคู่กับนะครับ เจ็ดแปดสี่ศูนย์เทอร์โบนะครับ อ่า ตัวนี้ เป็นรถ เดิมๆนะครับหกสูบเนาะ นะครับ แต่ว่ามีการติดตั้งเทอร์โบเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อเพิ่มแรงม้าเนาะ อ่าทำงานคู่กันไปนะครับ กับฟอร์ดนะครับผม อ่า
โอ้เดินกับดินเทวานิดหน่อยจงไว้
นี่นะครับทำงานคู่กันสองคันนะครับ อันนี้เคลียร์รากไม้ก่อนนะครับรากไม้ที่เขาตัดกองไว้เนาะ นี่นะครับ สองพี่น้องไถช่วยกันนะครับ ถึงจะคนละค่ายแต่ก็ไปด้วยกันได้นะครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ
โอเค ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้อ่า หวังว่าทุกท่านคงชอบคลิปวิดีโอของผมเนาะอ่า อ่าลืม ลงไปข้างล่างมา พบปะผู้คน <laughs> ต้องใส่แมสอ่า ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดถูกใจ กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับวิดีโอ ที่ผม อัปโหลดลงนี้ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอใหม่ๆมาให้ เพื่อนๆทุกท่านได้ชมกันเนาะอ่า แล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามเพจเนาะของบริษัทที่ผมทำงานอยู่นะครับก็คืออิเซกินะครับคลังเกษตรยนต์สกลนครนะครับอ่า และ อิเซกิ MasseyFerguson นะครับ กาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็สาขาน้องเล็กสุดก็คืออิเซกิแอน MasseyFerguson นะครับ วังสามหมอนะครับผมอ่า อย่าลืมนะครับ กดติดตาม ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีข่าวสารใหม่ๆมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนาะ อ่าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ